คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMORROW อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรานะครับก็มาอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์ก่อนเลยนะครับมีคนดูขอมานะครับว่า ขอเกมลูกหมูลูกแกะค่ายโจ๊กเกอร์หน่อยค่ะโอเคครับจัดไปครับทุกคนก็น่าจะเป็นเกมนี้นะเนาะเพราะว่าน่าจะมีหมูแกะอะไรตรงเนี้ยอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคก็นะครับเอาทุนมานะ หนึ่งพัน นะครับสำหรับเกมนี้ต้องเอาทุนมาหนาหน่อยเพราะว่าซื้อแพงมากครับทุกคนก็เดี๋ยวเราซื้อไปก่อนเลยนะครับวัดไปเลยนะ bet สามนะครับทุกคน bet สามมันก็ต่ำสุดแล้วนะครับก็มาแปดร้อยสี่สิบเก้านะครับโอ้โห bet แค่ bet สามนะทุกคน ตก bet ละประมาณ สองร้อยกว่านะ เกือบสามร้อยอ่ะ ตรงนี้มันก็การันตีเข้าอยู่แล้วนะครับทุกคน ผมเองก็ได้เล่น bet หนักไปแล้วนะสำหรับเกมนี้นะครับอยู่ในช่องเศรษฐีดูไบนะครับทุกคนก็แตกไปเหมือนกันนะโอ้โหโบนัสแจ็คพอตมาหมดเลยนะครับเกมนั้น โอ้สุดจริง เดี๋ยวก็รวบรวมกำไรแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้อาจจะมีกิจกรรมแจกเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งไปทางเพจของ TOMORROW นะกันนะครับทุกคน ไปลุ้นกันแล้วครับดอกแรกเบ้าไปแล้ว ดอกที่สองได้หมูครับ โอเคเบาๆไปก่อนแล้วกัน มีต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีครับทุกคนสุดยอดจริงๆรอบที่สามแล้วนะ เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นเคเออสวย สามร้อยแปดสิบสี่ครับ แล้วก็มีเป็ดต่อเล็กๆน้อยๆ <laughs> เอต่อครับ มีอะไรต่ออีกหรือเปล่า ไม่มีต่อครับทุกคน super win เลยนะครับทุกคนก็สี่ร้อยสิบเอ็ดครับ น่าจะเจ็บไม่เยอะนะทุกคน เออเป็นอะไรเอ่ยเป็นคิวครับจัดไปอีกร้อยกว่านะ ผมยังไม่แตกนะครับแบบนี้ถือว่าเบาๆไปก่อน มีเล่นต่อแน่นอนนะครับทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่ซื้อแล้วก็ยังไงก็ได้คืนเป็นร้อยๆอยู่แล้วครับทุกคน นอกจากว่าไม่ได้แบบได้ร้อยสองร้อยนี่คือเกลือจริงๆนะสุดจริงๆอ่ะโคตรดวงอันนั้นนะดวงตกมากเลยครับทุกคน <laughs> โอเค รอบสุดท้ายครับทุกคนเอมาดิน่าจะไม่ขาดทุนแล้วครับทุกคน ถ้ามีต่อก็กำไรแล้วนะ โอ้โหมีต่อแบบนี้ จบแล้วครับทุกคนก็กำไรถึงร้อยหรือเปล่านะเกือบเกือบร้อยนะครับซื้อมาแปดร้อยกว่านะทุกคนก็ได้มากลับกลับกลับมาเก้าร้อยนะครับทุกคนพูดติดติดติดอ่างติดขัดไปหมดโอเค ปั่นเองแล้วกันนะทุกคน bet เก้าปั่นเองไปก่อนนะครับ เผื่อปั่นเอง bet bet หนักแล้วมันเข้านะทุกคนผมเคยปั่นเข้าอยู่นะครับรู้สึกว่าเข้า bet แปดมั้ง เฮ้ยเข้าแล้วนี่ไงเปิดแล้วหนึ่ง feature เออเป็ดมา เอมาช่องแรก โอ้โหสวยครับ เอาแล้วไง เปลี่ยนจากอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โหไม่เชื่อมกัน ไม่งั้นไปยาวเลยครับทุกคนดอกนี้เสียดายจัดเลย ไปต่อครับ อ่ะยังไง เอมาหรือเปล่า ไม่มา ยาวไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปตั้งหลักเอาใหม่นะตอนนี้ปั่นเองไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนยังไงก็จะเหลือไว้ให้ซื้อเบ็ดสามได้นะครับ เริ่มไหลแล้วครับตอนนี้เอามาหรือเปล่าเป็ดมาช่องแรก มาช่องสามอีก อ่ะเอมา ตรวจไม่มาไม่เรียกแล้วทุกคนเรียกแล้วหายโอ้โหแจ็คพอตหมุนครับจะแตกอีกหรือเปล่า โอ้โหคิดว่าจะแตกอีกเหมือนช่องไอช่องสำรองผมมานะช่องช่องเศรษฐีดูไบ แตกสองเกมเลยทุกคนงงเลยผม เฮ้ยมันซื้อเท่าไหร่นะแปดร้อยกว่าเนาะ ตอนนี้มันเก้าร้อยกว่าแล้วทุกคน มันไม่เข้าเลยนะครับ เอาเป็นว่า เอา จัดไป ออโต้ไปก่อนครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวถ้าลงไปจากเก้าร้อยแล้วเราต้องพอนะครับ เอมาหรือเปล่าไม่มา โอ้ยเคสวยสามสิบหกครับ มีต่อครับทุกคนเปิดหนึ่งฟีเจอร์แรก มีต่ออีกเปล่าแกะมา แล้วก็โอ้โหเสียดายเอไม่มาอีกอะ ไม่น่าจะมีต่อนะพวก พวกแกะพวกม้าพวกวัวจะลงยากนะทุกคน โอ้โอเคเราก็ปั่นมาปั่นเองกันมาพักใหญ่แล้วนะครับทุกคนมันไม่เข้าเลยนะเดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเหลือสัก เก้าร้อยดีไหมแล้วเราก็จะซื้อไปเลยนะครับทุกคนเบ็ดสามนะแปดร้อยกว่า ต้องเหลือไว้เก้าร้อยอ่ะทุกคน เนี่ยดูแล้วดูดอย่างเดียวเลยนะครับปั่นเองยังไม่เข้ามันเข้ายากนะครับเบ็ดเบ็ดสูงนะถ้าเบ็ดเก้าก็ถือว่าสูงแล้วนะทุกคนแตกเกือบหมื่นได้แล้วก็หมื่นได้เลยนะครับสำหรับเบ็ด แค่เบ็ดนี้แหละ <laughs> เพราะเกมนี้ซื้อหนักแต่แตกหนักจริงครับทุกคน เอาเฮ้ย แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วครับผมซื้อดิครับรออะไรเบ็ดสามครับผมแปดร้อยสี่สิบเก้าครับ เอาทำไมยอดเงินเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมเฉยบั๊กหรือเปล่าครับเนี่ย จะรอดไหมครับ รอบนี้มาดูกันทุกคน อันนี้มันล็อกให้อยู่แล้วนะครับ โอ้โห ลายเดิมเลยเนาะ <laughs> แปลกใจเหมือนกันนะครับเนี่ย จัดไปครับ ถ้าไป ถ้า ถ้าได้บล็อกใหญ่อย่างเงี้ย แล้วก็เต็มเต็มหน้าครับ ผมว่าก็สุดอยู่เหมือนกันนะทุกคน โห เป็นม้าทุกคน รอบแรกก็ว่าวไปแล้วครับ ได้แกะนะ เสียดายจัดเลย ม้าก็แพงอยู่นะ เอ เออ ต้องงี้ดิ ดอกเดียวครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับทุกคน เคต่อนะ คิวต้องมาแล้วแหละ ตรอบ โอ้โห ขาดช่องเดียวช่องสาม โอเค หกร้อยแล้วทุกคนเห็นไหม อย่างน้อยๆได้คืนครับทุกคน บล็อกใหญ่มาแล้วครับตอนนี้ แล้วก็ยังไงครับ มีต่อหรือเปล่า โอ้โห มารอบเดียว เบาๆไปก่อนแล้วกัน เปลี่ยนคิวกับเค น่าจะได้นะครับรอบนี้ เออ สวย ร้อยแปดสิบครับ โอ้โห ทำไมมันถูกจัง มี เอ ต่อครับทุกคน เค ต้องมา เค ต้องมา ไม่มารอบสุดท้ายครับทุกคน ไม่ขาดทุนแล้วครับตอนนี้ โอ้โห แต่ก็กำไรไม่เห็นเลยนะ นี่อะกำไรไม้นี้หรือเปล่าครับทุกคน ปรึบ เป็ดมาก่อนครับ น่าจะกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนสำหรับรอบนี้ โอ้โห รอบเดียว อ่า มา ไม่เป็นไรครับทุกคนก็ยังดีนะ ได้กำไรไปอยู่ประมาณสองร้อยได้นะครับทุกคน โอเค ปั่นต่ออีกไหม ตอนนี้เป็นเท่าไหร่ พันร้อยหกสิบ แล้วนะครับทุกคนก็มันมีเบ็ดเท่าไหร่ เบ็ดเก้าเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ ยังเพิ่งไปวู่วามนะครับทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่รอดเอานะ <laughs> ตอนนี้ยังเลี้ยงอยู่ในทุนอยู่เลยครับทุกคนกำไรอย่าเพิ่งนับเลยดีกว่า เพราะว่าไม่ห่างจากทุนเลยนะครับ โอ้โห ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย สู้กันสุดๆเลย ตอนนี้ก็น่าจะราวๆเกือบสิบนาทีแล้วนะครับทุกคนอ๋อ ลืมบอกไปเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เล่นอยู่ในเวลา ห้าโมงสี่สิบสี่ พอดีนะครับทุกคนก็เล่นยามเย็นเลยนะ ก็วันนี้ตื่นไวหน่อยครับทุกคน ปกติแล้วโอ้โห ไม่ค่อยจะเห็นเลยนะครับ ตะวันนะ เห็นแต่แสงจันทร์นะครับทุกคน <laughs> เพราะว่าผมเองนอนเช้านะครับ มันเป็นเป็นนิสัยไปแล้วครับทุกคน ติดนอนเช้านะ เล่นเกมบ้างอะไรบ้างนะครับ สวย เปิดแล้วครับสองช่อง เปิดสองช่อง จัดไปครับ เอาแล้วไง มากับอะไรเอ่ย เอ้ย ดอกนี้ สวย พันสี่ครับผม ไม่มีต่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ <laughs> โอ้ย ได้แล้วครับทุกคน โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ มาพันสี่แล้วครับทุกคน ตอนนี้เป็นสองพันสี่ร้อยแล้ว เดี๋ยวไปต่อครับผม มากำลังมันเลยนะครับผม เคต่อครับ เออ เปิดแล้วหนึ่งฟีเจอร์มาต่อหรือเปล่าครับแบบนี้ อ่ะ ได้หมู แกะด้วย เคต่อครับทุกคน เปิดสองฟีเจอร์แล้วนะ เอาแล้วไง เคกับ A น่าจะได้ต่อครับทุกคนดอกนี้ สวยเป็ดครับ บึ๊บก็ให้ แล้วก็มีคิวต่อครับ เปิดฟีเจอร์ที่สามเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ขาดอันเดียว โอ้โห ได้มา big win หนึ่งร้อยหกสิบเก้าครับทุกคน ขาดแค่รอบเดียวเองนะ ทำไมถึงทำกับฉันได้นะครับทุกคน ก็เป็น สองพันหกร้อย ไปต่อดีครับ รออะไรครับผม กำลังมันเลยนะทุกคน แต่กำไรแล้วนะ ตอนนี้ยังไงก็เอากำไรมาวัดกันต่อนะครับ เรายังไม่เสียดายอะไรนะครับ เริ่มต้นที่ สองพันหกร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อนะครับ อาจจะซื้อ bet bet เก้า เออ bet เก้าพอดีครับทุกคน มันซื้อ สองพันห้าร้อย นะ จัดไปครับผม ไปเร็วเลยครับแบบนี้ ไปครับ รัวไป ไปครับ ไม่ดูให้ลีลาแล้วทุกคน หัวร้อนแล้วตอนนี้ เล่นตั้งนานนะ ขอเน้นๆ ก็อย่าลืมนะครับ ผมเองเกือบลืมบอกเวลาอีกแล้วนะ นึกขึ้นได้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับทุกคน เริ่มเล่นนะครับ ห้าโมงสี่สิบสี่นะครับ เริ่มเล่น ก็ประมาณว่าช่วงเย็น ห้าโมงถึงหกโมงแล้วกันนะครับ เราไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะทุกคน <laughs> สวย สี่ร้อยสามสิบหก ครับดอกนี้ เออ เอ กับ คิว ต่อ ขอไหลๆหน่อยก็ได้ เออ จัดมา มีไหลต่อหรือเปล่า ไหลไหลไว้ก่อน โอ้โห ไม่มีแล้วครับทุกคน mega win ไปก่อนเลยครับ ดอกแรก เจ็ดร้อยสิบสอง ครับ รวมแล้วนะ เอ้ย เอ กับแกะครับผม หกร้อยยี่สิบสี่ นี่ไง หน้าลายใหญ่มาแล้วครับทุกคน สองพันสามร้อย ดอกนี้ นี่ต้องอย่างนี้ครับทุกคน มีต่ออีกครับ โอ้โห ยังแจมมา โอ้โห มีต่ออีก แล้วก็มีอีกครับ เอาแล้วไงทุกคน มันต้องอย่างนี้ เออ ไหลยาวๆเลยนะครับ บล็อกใหญ่ด้วยนะทุกคน หมดแล้วครับทุกคน โอ้โห ดอกนี้ mega win ไปที่ สามพันห้าร้อย นะครับทุกคนก็รอบที่สามนะ ยังเหลืออีกตั้งหลายรอบนะครับ ได้อีกครับผม บล็อกใหญ่มาอีก บล็อกใหญ่นี่ อ่า ช่องแรกกับช่องสอง ถ้าว่ามันเหมือนกันก็ได้หน้าลายเหมือนกันนะครับทุกคน ไม่ต้องถึงสามนะ โอ้ ได้หมูต่อครับทุกคน สี่ร้อยสามสิบห้า แตกยับครับผม เอาอีกแล้วนะสำหรับเกมนี้ผมเริ่มแบบ โอ้โห หลงรักแล้วนะครับเนี่ย ต้องมาเล่นบ่อยๆแล้วทุกคน ได้กำไรขนาดนี้ คือมันได้ได้หนักจริงนะทุกคนเกมเนี้ย ซื้อแพงก็จริงอะผมว่าคุ้มนะครับ เออ ได้วัวอยู่ มีหมูมาไหมช่องสาม ตรวจหมูช่องสามมาดิครับเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดไปครับ เล่นเล่นเร็วเลยนะตอนนี้ โอ้โห ทุกคนแตกครึ่งหมื่นครับผม ก็จบแล้วนะครับทุกคนจบไปที่ ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ โอ้โห อย่างมันน่ะ ก็เดี๋ยวเอาเอ่อวัด bet อะไรไปดี bet สิบสอง อ่ะ เพิ่มไปอีก bet หนึ่งแล้วกัน โอ้โห อย่างมัน ก็ยังไงก็กำไรผมเอา ผมเอามาวัดอีกพันหนึ่งยังได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย ตัดสินใจเลยวัด bet หนักซะนี่ ซื้อ bet หนักไปเลยไหมทุกคน มันเหมือนกำลังจ่ายผมนะ เพราะหน้าลายเข้าสวยมากเลยนะครับ บล็อกใหญ่นะทุกคน มันอยู่ที่จังหวะเว็บเขามาเข้ามาพอดีด้วยมั้งทุกคนช่วงเย็นประมาณนี้นะครับ ส่วนโรม่านะ ผมแนะนำนะเช้ามืดแต่แตกดีกว่านะครับทุกคน ช่วงตีสามตีสี่ตีห้าเนี่ย โอ้โหกำลังสวยครับ ก็ห้าพันห้าแล้วไปต่อครับทุกคน bet เอ่อ เหลือห้าพันห้าแล้วเราตั้งหลักใหม่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่น bet สิบห้านะ น่าจะมีนะครับทุกคนซื้อ bet สิบห้าแม่งเลยนะ ไม่รู้ว่าซื้อเท่าไหร่อ่ะ bet สิบสองนี่เท่าไหร่อ่ะ สิบสอง สามพันสามครับทุกคน bet สิบห้า สี่พันสองโอเค สี่พันสองแล้วกันครับทุกคน bet สิบห้านะ ไปเร็วๆเลยนะครับ ตอนนี้ ไม่สนใจแล้ววัดอย่างเดียวครับทุกคน ยังไงก็ได้กำไรยังไงก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้ยังไงก็ต้องได้คืนอยู่แล้ว หลักร้อยหรือหลักพันก็ไปดูกันแล้วกันนะทุกคน เกมนี้ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้าซื้อซื้อหนักก็ไม่เป็นไร นี่นะครับ คนที่ขอมา โอ้โห มันจัดๆเลยนะครับ ทุกคนมาดูนะ ได้อะไรเอ่ยวัว สี่ร้อยแปดสิบ ครับ bet สิบห้าแล้วด้วยมา แต่เดี๋ยวถ้าเล่นอีกรอบหน้าจะจะลองปั่นเองดูทุกคนว่าจะเข้าไม่เข้านะครับ ถ้าซื้อยังไงก็มีโอกาสที่จะได้ถอนนะทุกคน เค ที เออ มาว่ะพันหกครับทุกคน อืม เอ ไม่มาช่องแรกหน่อย โอ้โห บล็อกใหญ่รอบนี้ไม่มาครับทุกคนสงสัยมา เอ มาที เอ้ย สวยอยู่ หกร้อยสี่สิบ เอ มา จังหวะนี้ต้อง เอ แล้วตวบก็ให้ เอ มา โอ้โห ถ้า เอ มานี่ เกือบหมื่นแล้วมั้งเนี่ย ทุกคน โอ้โห ไม่มาครับผม พระเจ้าอะไรครับเนี่ย ได้เป็ดครับผม หกร้อย ครับดอกนี้น่าจะขาดทุนนะครับทุกคน เออ สวย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ขาดทุนน่าจะไม่เยอะแล้วนะ ถ้าจะขาด แล้วก็ไม่มีต่อแล้วทุกคนขาดทุนจริงๆด้วยเราซื้อประมาณ สี่พัน สี่พันสองร้อย ได้นะครับเมื่อกี้ ก็ขาดทุนไปประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ไม่เป็นไรครับทุกคน เราไปต่อดิ อย่าไปหยอง <laughs> อย่าไปกลัวนะครับทุกคน สี่พันสองร้อย เนี่ยเมื่อกี้เราซื้อไป สี่พันสองร้อย ทุกคน มา อย่าไปหยองนะครับ แบบนี้ เออ อันนี้มันการันตีได้อยู่แล้วนะ ลายเดิมด้วยครับทุกคนประเด็นเลย <laughs> โอเค ไปลุ้นกันนะ รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันนะครับทุกคน ได้ไม่ได้ผมเองก็เลิกแล้ว เพราะว่ามันเล่นกันมายาวนานซะเหลือเกินนะครับทุกคน อย่างน้อยๆก็ไม่ขาดทุนแล้ววะ เอาดิ โอ้โห ได้มาครับทุกคนดอกแรกพันแปด โอ้โห สวยจัดอะ มาอีกครับทุกคนอีกเก้าสิบสาม แล้วก็ยังไงมีเคมาหรือเปล่าช่องสอง เคไม่มาครับ ก็จบแล้วนะครับ ดอกแรก สองพัน นะครับ ทุกคนรางวัลรวมแล้วตอนนี้ ดอกที่สองว่ายังไงเอ่ย เป็นอะไร เอ พอได้อยู่ครับ หกร้อยสี่สิบ ครับทุกคน เอาแล้วไง อย่างน้อยๆก็กำไรแล้วครับทุกคน ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแล้วกันเนาะ ไม่ไหวครับทุกคน เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นดีกว่า โอ้ได้หมูอีก จัดไปพันเจ็ดครับผม เอาแล้วไง กำไรแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากนี้ก็คือกำไรขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่าเราซื้อมา สี่พัน นะครับทุกคน เคที โอ้โห เป็นเป็ด สองร้อยห้าสิบ ครับ ไม่มีต่อครับทุกคน บิ๊กบินเบาๆไปก่อนนะทุกคน รอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน มา บล็อกใหญ่ที ไม่มาอีก เคนะ อุ้ย แบตหมดครับผม ห้าพัน ครับทุกคน จัดไป เอมาเปล่าช่องแรก มาครับผม แล้วก็คิวต่อนะอย่างนี้ โอ้โห ไม่มีแล้วครับทุกคน super win นะครับ ดอกนี้จัดไป สี่ร้อยเก้าสิบหก พอเลยครับผม ตอนนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นเท่าไหร่แล้วนะครับทุกคน โอ้โห เหนื่อยเลยครับ สำหรับคนที่ขอมาประมาณนี้แล้วกันนะครับ รอดนะครับ <laughs> ก็รอดแบบหวุดหวิดเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็เอาเป็นว่าฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ขอมาแล้วก็มีรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถอน หกพัน นะครับ กำไร ห้าพัน เน้นๆนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นแล้วกันนะครับ เกมนี้ไว้เท่านี้นะครับ ยังไงนะครับถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคน สำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคน บายครับผม